สวัสดีจ้าทุกคนจ้าสวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อนี้ก็เปลี่ยนปลาคือเก่าแหละจ้ามาหาปลาใหม่จ้าทุกคนจ้า นะคะมาเบิ่งเห็ดไข่ว่าเฮาสิพ้อเห็ดไข่หรือบ่พ้อเนาะจ้าทุกคน ไป เอาไปนำกันเลยจ้าแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจทุกๆการรับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ไปเอาไปหาเห็ดนำกันจ้าว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ จ้าทุกคนดอกแรกแห้งหมานเห็ดไข่จ้า ว่าเฮามาสาวแล้วมีคนมาก่อนเลยจ้าทุกคนจ้า ปาดโอ้ยนี่อีกดอกหนึงเธอกินเกือบเหยียบ นี่นี่นี่จ้าทุกคน นี่จ้ะ นี่ เห็ดเขาไข่จ้ะ ได้แค่ปนก็ดีใจแล้วเนาะจ้ามื้อนี้จ้าทุกคนจ้านะคะไป หาต่อ จ้าทุกคนจ้าเข้าเจ้าได้ไปกินเต็มกระตาแล้วตัวเพิ่งมาจ้ะทุกคน เอาเขาก็เอาอันที่เหลือนี่แหละเนาะจ้า นี่
โอ้ยังพอตะลินใส่เนาะ
แต่ว่ามันก็เกิดนี่
เกิดเห็ด
บ่เกิดจังได๋เห็นอีกแล้วพ่อมัน
เห็ดไข่จังไดก็เกิดนี่จ้ะงามงาม
เกิดจังไดเนาะบ่เกิด
นี่แม่ ไป
เห็น
หามาอีก
ตรงเทิงอะนะ
อืม
เพิ่นเก็บมาจากข้างล่างที่พ่อมันอยู่น่ะ
นี่จ้าทุกคนจ้า
ไหน
ตาแม่นเห็นไหม
เออเก็บอยู่นี่แหละนี่แหละ
หอมดีเด้ว่ะ เอาได้ป่นแล้วล่ะจ้าสามดอกกับป่นอิ่มแล้วล่ะจ้า จ้าทุกคนจ้า อัน ข้าเจ้าเก็บไปกินว่าเต็มกระตาจ้าทุกคน พวกเฮาก็กินแห้วไปแต่ก็บ่เป็นหยังจ้านี่จ้าเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ จุ่มงามๆอยู่จ้าได้ป่นอยู่จ้า ซ้ำนี่ไปปิ้งแล้วก็ตำป่นแซ่บคักได้จ้าทุกคนจ้าแต่ว่า เฮาก็สิบ่ย่อท้อจ้า เพราะว่ามันมีปลาอีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเฮาไปกินปลาอีกฝั่งหนึ่งกันจ้าเฮาต้องเจอดอกใหญ่ๆแน่จ้าทุกคนจ้านะคะ มีคลิปหนึ่งที่เคยพามาเก็บแล้วเก็บเห็ดไข่ที่ว่าได้หลายๆจ้า นั่นแหละจ้าไป เข้าไปนำกันเลยจ้า ไปต่อเลย จ้าทุกคนจ้าเลยเบิ่งแน่ ได้ดอกนี้ดอกเดียวก็พอกินเลยจ้าทุกคนจ้าเลยเบิ่งแน่ ปื๊ดโถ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  โถโถโถ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะอึบอึบ
มีดแท้
แน่น แน่น อื้อ
บ่ปานใด
หือ พี่น้องเอ๋ย เป่าโถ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  เบิ่งมือเด้อจ้ะเบิ่ง เบิ่งกับมือเอาลวดว่ามันใหญ่ขึ้นมันน้อยจ้ะทุกคนจ้ะแล้วก็แข็งตึกเลยจ้ะพี่น้องบีบบ่ยุบเลยจ้ะ นะคะอันนี้มันรูปเป็นตะเกามันซื่อๆนี่ แข็งปึ๊กเลยจ้ะพี่น้อง โอ้
ของของยางบ่เห็นยายอีกดอกยาย
เออเออเห็นแล้วน้องสาวเห็นอยู่พุ่นจ้ะทุกคนจ้าพุ่น พุ่น
แต่ว่าก็บ่ค่อยดีปานใดดอก
น้องสาว น้องสาวเห็นแล้วเดี๋ยว นั่นจ้าทุกคน แข็งอยู่จ้ะแต่ว่าหันกินกือแย่งกินไปแล้วครึ่งนึงเฮาก็แย่งกินกือต่อเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นะคะนี่
ได้อยู่
ได้ได้ได้ ไป นี่จ้า ดอกนึง แห้งแห้งได้จ้าเนี่ยเบิ่งสังเกตเบิ่งดินเราจ้า มันก็คุ้มเกิดขึ้นมาจ้าอันนี้ก็สิได้กินอยู่จ้า ไป จ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวเอามา จ้าทุกคนจ้าตอนนี้เขามาหอดบ้านกันแล้วเด้อจ้าทุกคน บ้านนี้เฮ็ดเฮาก็บ่ค่อยหมานดอกจ้าแต่ว่าเฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่ทุกคนเบิ่งสู่ทุกคนชิมเนาะจ้า นี่จ้า กับไอ้เฮ็ดเฮาได้มา ย่างจุลาเดี๋ยวซ้ำนี้ละจ้าเข้าไปก่อนเขาได้เต็มกระตาจ้าพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ สิปิ้งป่นจ้ามื้อนี้ต้มหน่อไม้จ้าปิ้งปิ้งเห็ดป่นจ้าพี่น้อง แต่เบิ่งมันสิแซ่บส่ำใดเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า นี่จ้า เอาหน่อไม้มาแต่หน้าจ้าทุกคน เอาหน่อไม้กิมซุ่งมาแต่หน้าจ้าสองหน่อ พวกเฮาสิ อ่าป่นเห็ดแล้วกัน ต้มหน่อไม้กินกันจ้ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะ มาหอดบ้านหอดซองแล้วก็เฮ็ดกับข้าวต่อบ้าน นะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเห็ดก่อนจ้า นี่หยัง ทำความสะอาดเห็ดเห็ดหน่อไม้หั่นหน่อไม้ เห็ดไข่นี่สิล้างง่ายสิทำความสะอาดง่ายได้จ้ะเพราะมันบ่ค่อยเกาะฝุ่นจ้ะทุกคนนี่จ้ะ ดอกเป็นตากินบ่จ้ะ โอ้ย เดี๋ยว เฮ็ดดอกนี่ให้เบิ่งก่อนจ้ะพี่โอ้ยเป็นมันใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ดอกเดียวก็ปูนอิ่มแล้วล่ะซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะไปหลังเขาเนาะ เขาไปก่อนเว้ยเขาเอาหมดละ อืมหอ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 ม หอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ย อุ้ย โพดโพ ปลาขาก็บ่มีหนอน มันซ่อนคัก เออทุกคนเดี๋ยวเบิ่งนะ ขาก็บ่มีหนอนแน่นอึกตึก ตูบตูบโอ้ย บ้านนี้หมาหลายเด้อพี่น้องเต็มอยู่ทั้งอยู่หน้าก็พออยู่หน้าอยู่บ้านก็พออยู่บ้านจ้ะ โอ้ยดอกนี้นะคะ ดูนะคะ ขาแน่นตึบจ้ะพี่น้อง
มันก็รู้ว่ามันมีสองก็ไปตรงนี้
หน่อไม้ขาวๆอวบๆเลยจ้ะ หน่อไม้กิมซุ่ง จ้าทุกคนจ้านี่จ้ะเห็ดไข่หนูทำความสะอาดปัดดินออกแล้วเดี๋ยวพี่หนูจะเอาไปล้างน้ำไปปิ้งเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านี่จ้ะ ดอกไงดอกไงดอกเดียวก็คือสิกินบ่เบิดแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเฮาก็สิป่นหมดนี่เพราะเฮาสิกินนำกันเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านะคะ นี่ค่ะไปเบิ่งนี่จ้ะหน่อไม้กิมซุ่งของเฮา ขาวจั๊วะเดี๋ยวพี่หนูจะพาไปต้มจ้ะทุกคนจ้า แล้วก็เตรียมพริก เตรียมเครื่องไปคั่วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวนำกันจ้าว่าป่นเห็ดไข่ใส่แมงดาของเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะสิเป็นตาแซ่บบ่ไปพี่หนูไปเตรียมพริกเตรียมมันเครื่องก่อนจ้านี่จ้าทุกคนจ้าเฮามาเตรียมพริกสิไปคั่วกันจ้าพี่หนูมีแมงดานาด้วยจ้านี่จ้ะ แมงดานาเดี๋ยวเอาไปคั่วใส่กันเลยจ้ะ เราก็มีปลาทูด้วยจ้ะนี่ ซื้อปลาทูมาเก็บไว้นะจ้ะตัวใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะนะคะ แล้วก็มามีกวนพริกเนี่ย เอาสิมีพริกเขียวแล้วก็พริกแดงนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ใส่พริกหลายๆเติบ <laughs> ใส่หลายบ่ได้อีกละ น้องสาวเผ็ดจ้ะทุกคนจ้ะ ไม่ได้กวนพริกกันจ้ะ กระเทียมพี่หนูก็สิเฮ็ดจั่งซี้เลยเด้อจ้ะ บ่ต้องแกะจ้ะเดี๋ยวไปคั่วแล้วมันยุบเองจ้ะทุกคน ไปคั่วเลยมันก็หลุดออกเองมันจ้ะ แยกออกเพราะว่าพริกเดี๋ยวจะเอาไปล้างจักหน่อยนึงจ้ะ หอมกระเทียมบ่ต้องล้าง เฮ็ดให้กินแบบง่ายๆเร็วๆจ้ะพี่น้อง ทำกินแบบบ้านๆ ซอยกันเฮ็ดจ้ะกับน้อง <laughs> นะคะ เปลือกหอมเปลือกกระเทียมเป็นเป็นยาด้วยจ้ะทุกคนจ้ะหนูสิบอกไว้ เป็นยาแก้หวัดนี่แหละจ้ะ คัดจมูกนี่แหละจ้ะเฮ็ดกับข้าวก็พยายามกินเด้อผู้ใดบ่มักกินก็พยายามกินแหน่เด้อจ้ะคันบ่สบาย ก็ซอยเหลือซอยได้อยู่จ้ะนะคะ เรียบร้อยจ้ะไป เดี๋ยวเราไปคั่วพริกกันจ้านี่จ้ะเดี๋ยวพริกเอาไปล้างก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็จังค่อยคั่วจ้ะไป ไปเฮ็ด จ้าทุกคนจ้านี่จ้ะพี่หนูก็ได้ตั้งหม้อ ตั้งหม้ออันนี้ไอ้ต้มหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะใส่เกลือไปก่อนจ้ะ นะคะ เราก็ต้มไปเลยจ้ะเพราะว่า ต้มเตาแก๊สปิ้งอัน ส่วนปิ้งก็ ปิ้งเตาถ่านจ้ะเพราะว่าแยกกันเฮ็ดเนาะจ้ะมันสิได้แล้วเร็วๆ นะคะ ต้มหน่อไม้ไปเลยจ้ะ เวลาแล้วสิได้แล้วพร้อมกันจ้าทุกคนจ๋า หน่อไม้อ่าหมู่นี้ต้มจืดเร็วจ้าทุกคนจ๋าแป๊บเดียว ก็จืดแล้วล่ะจ้านี่จ้ะ ไปบัดนี้เราไปจ้าทุกคนจ๋าเรามาคั่วพริกกันจ้า นะคะ กระทะเท่าบ้านเท่าเมียงคือเก่าจ้ะพี่น้อง นะคะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ขั่วใส่ขั่วแมงดาไปนำเลยจ้ะ <laughs> ถิ่มใส่ทวนๆเลยเนาะพี่น้อง แขนเจ็บ ลมดูหลายแขนก็เจ็บบ่เซาจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย คั่วไปเรื่อยๆให้สุกหอมจ้ะทุกคนจ๋าแล้วเรากลับมาชมขั้นตอนการปิ้งเห็ดกันเลยทุกคนจ๋าตอนนี้เห็ดไข่เราก็อยู่บนไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าหอมหวนหวนจ้าทุกคนจ๋า นี่จ้า มาเด้อมากินข้าวกับป่นเห็ดไข่นำกันจ้าทุกคนจ๋านะคะมื้อนี้ มากินข้าวร่วมกันจ้าทุกคนจ๋า มา มารอตอนสุก จ้าทุกคนจ๋าตอนนี้พริกของพี่หนูก็สุกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋านี่จ้ะ พริกหอมกระเทียมก็สุกแล้วสังเกตเบิ่งว่าอ่าหอมกระเทียมพี่หนูเปลือกสิบ่เหลือแล้วจ้ะเพราะว่าพี่หนูเก็บออกเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแล้วก็อีกอย่างคือ แมงดาก็สุกแล้วจ้ะเพราะว่ามันออกมันแตกมันออกมาจากกลิ่นหอมของมันออกมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ๋า เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตำพริกกันจ้าทุกคนจ๋านะคะ นี่จ้า จ้าทุกคนจ๋า เห็ดไงไข่ของเฮา ก็เหลือง งามแล้วจ้า พร้อมสิสิตำน้ำพริกแล้วจ้าทุกคนจ๋า ไป ไปลุยกันเลยจ้า จ้า เรากำลังทอดปลาทูจ้า ทอดปลาทูให้เหลืองๆหอมๆค่ะก็ไปตำใส่กันจ้าทุกคนจ๋านะคะ นี่ค่ะ ปลาทูกับตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ด้านฝั่งหน่อไม้ก็บวดเดือดอุบอุบอุบอยู่จ้ะนี่จ้ะ ใกล้จะสุกใกล้จะได้ที่แล้วจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ นะคะ ไปบัดนี้เตรียมรอตำน้ำพริกแล้วจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้ะ มาจ้าทุกคนเข้ามาตำพริกกันจ้ะ เขาใส่แมงดาเนี่ยเขาตำใส่ไปเลยเด้อจ้ะทุกคนนะคะ นี่ก่อนค่ะ นี่ก่อนให้กรรไกรกันหน่อยเนาะ อันใหญ่หาบ่พอจ้ะทุกคน นี่เพื่อให้มันนั่นกลิ่นมันออกจ้ะพี่น้องนะคะ โอ้ หนีบบ่ออก เอียงทาง อือหือ นี่ อืมหอมจ้ะพี่น้องหอมหอม อือหือนี่ แล้วก็พริกตามด้วยพริกเราจ้ะทุกคนจ้ะ นะคะพริกเราที่คั่วไว้นะ ปึ๊บ แล้วก็ ใส่ผงนัวลงไปตำเลยจ้ะ นะคะ ผงนัวช้อนเล็กหนึ่ง แล้วก็เกลือขี้หนูสิตำแห้งด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วก็เกลือนะคะทุกคนจ้ะ ใส่เกลือเยอะหน่อย มาตำกันเลยจ้า ตำน้ำพริกให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ ตำน้ำพริกให้ดูนะคะทุกคนค่ะ ตำน้ำพริกอย่างไรถึงอร่อยนะคะวันนี้ อืมหอมแมงดาเฮ้ย ตัวเดียว แต่ป้าเอาตัวผู้ไงเอาตัวเล็กดูตัวเล็กๆไงอืม หอมฉุยเลยเห็นไหม ตำไปพร้อมกันกับพริกเนี่ยมันแตกเข้ากันไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า อืม เป็นตาแซ่บจ้ะ อือหือ ตำพ่อปานนี้ประมาณส่ำนี้แหละจ้ะนี่จ้ะแล้วก็เขาก็มีปลาทูจ้ะปลาทูที่เขาแกะไว้เอาเครื่องตัวกับพ่อจ้ะเพราะว่า บ่บ่ต้องการกินปลาทูอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะต้องการกินเห็ดจ้ะ นะคะอืม พี่หนูตำน้ำพริกพี่หนูบ่ต้องตำแหลกหรอกจ้ะมันก็แซ่บนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บ่ชอบปั่นจ้ะ ปั่นมันบ่ได้รสชาติจ้ะการตำเนี่ยมันเฮ็ดให้กลิ่นของอาหารมันแตกเข้ากันจ้ะพี่น้องจ๋านะคะโอเคจ้ะวันนี้เราก็ตามด้วยเห็ดจ้ะ เห็ดที่เราอั่น ย่างแล้วเราซอยไว้จ้ะคนเอาลงไปเลยจ้ะ มือล้างแล้วเด้อจ้ะเด้อล้างหลายรอบแล้วล่ะจ้ะนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ยั่วไปเลย ปึ๊บ จักหอมสิหอมเห็ดจักสิหอมแมงดาจักสิหอมบักพริกหอมกระเทียมขั่วพี่น้องเอ้ยเครื่องโคกบาดนี่ บ่มีผัก ถ้าผู้ใดมีต้นหอมมีผักหอมเปรย์ก็เอาใส่เด้อจ้ะทุกคนจ้ะสำหรับพี่หนูบ่มีพี่หนูก็บ่ได้ใส่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ พี่หนูสิตำบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะมีคนกินบ่บ่กินปลาร้าเนาะจ้ะเนาะพี่หนูสิใส่แต่เกลือกับน้ำปลาจ้ะ เสร็จเรียบร้อยขอใส่น้ำปลาก่อนจักนิดนึงคิดว่าน่าจะจืดพี่หนูใส่เกลือบ่เยอะ ชึบชึบชึบ พอ พอก่อนจ้ะ จืดไว้เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาที่หลังก็ได้จ้ะทุกคนจ้ะ อืมหอมพี่น้องเอ้ย อืม มาเด้อมาเด้อบัดนี้สิแล้วแล้วเดี๋ยวขอชิมมันกันจ้ะทุกคนจ้ะ อืม อือหือ พอดีเป๊ะ อืมแซ่บจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าไปไปจ้าจ้ามาจ้าทุกคนจ้านี่ค่ะอาหาร นี่ค่ะอาหารพี่หนูจ้า อาหารวันนี้นะคะ ต้มหน่อไม้นะคะ ป่นเห็ดไข่ใส่ปลาทูแมงดานะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็ ปลาทูทอดสิ้นหลอดจ้าทุกคนจ๋านะคะนี่จ้าอาหารพี่หนูจ้า แซ่บๆจ้าทุกคนจ๋ามา เอาข้าวเหนียวมาเอาข้าวสวยมาจ้ามานั่งสวยนำกันจ้าพี่น้องจ๋านะคะ นี่จ้าอาหารสำหรับ พี่หนูจ้านี่ซ้ำนี่ก็กินได้จ้าแซ่บจ้าทุกคนจ๋านี่จ้า มามามากินข้าวนำกันจ้าทุกคนจ๋าขอบคุณที่รับชมนะคะ พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดๆไปจ้าบ๊ายบายจ้า